เช่นหนองในแท้ หนองในเทียม ฝีมะม่วง เริม ซิฟิลิส หรืองูสวัดซึ่งโรคต่างๆเหล่านี้นะคะ มักสัมพันธ์กับการมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกัน
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ หลายคลิปที่ผ่านมานะคะ เราพูดถึงเรื่องของคุณผู้หญิงกันไปเยอะมากเลย ในคลิปนี้นะคะ ขอพูดถึงสุขภาพน้องชายของคุณผู้ชายบ้าง สี่สัญญาณเตือนนะคะว่าน้องชายของคุณไม่สบาย มีอาการเจ็บป่วย มีอะไรบ้างเรามาฟังกันนะคะ หนึ่ง ปวดบริเวณหัวของอวัยวะสืบพันธุ์ ถ้าปวดบริเวณหัวของน้องชายนะคะ ปวดปวดแสบๆ มีอาการแปลกๆ ระคายเคืองนะคะ นั่นนะคะเป็นอาการสัญญาณเตือนนะคะว่าบริเวณหัวของน้องชายอาจมีการอักเสบเกิดขึ้น ยิ่งถ้าหากว่ามีแผลหรือว่ามีหนองไหลออกมาด้วย นั่นอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าน้องชายของคุณอาจจะมีการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น หนองในแท้ หนองในเทียม ฝีมะม่วง เริม ซิฟิลิส หรืองูสวัดซึ่งโรคต่างๆเหล่านี้นะคะ มักสัมพันธ์กับการมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกัน นอกจากสงสัยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วนะคะ อาการต่างๆเหล่านี้นะคะ เช่นอาการปวดบริเวณหัว รวมถึงปวดไข่หรือว่าบริเวณอัณฑะ ก็อาจจะเป็นอาการปวดร้าวจากการที่เป็นนิ่วที่ไต หรือนิ่วในกระเพาะปัสสาวะก็ได้ค่ะ อาการของนิ่วที่ไตนะคะ จะมีอาการปวดร้าวลงบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์แล้วก็ขาหนีบปวดจนขยับตัวไม่ได้ แต่จะไม่มีแผลไม่มีหนองหรือว่าไม่มีสิ่งคัดหลั่งอะไรออกจากน้องชาย แต่ลักษณะที่สังเกตได้นะคะ สิ่งที่ทำให้สงสัยว่ามีนิ่วในไตนะคะ ก็คือปริมาณของปัสสาวะ อาจสังเกตว่าปริมาณของปัสสาวะนั้นน้อยลง หรือปัสสาวะมีสีเปลี่ยนไป อาจจะมีสีแดงคล้ายๆกับมีเลือดปน แต่ถ้าหากว่าอาการเจ็บนั้นไม่มาก มีแค่เจ็บๆคันๆ ไม่ได้มีแผลนะคะ มีอาการแดงเล็กน้อย ก็อาจจะสงสัยว่าเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ผิวหนัง ซึ่งมักจะเกิดจากความอับชื้น การเสียดสี โดนน้ำบ่อย ใช้งานบ่อย หรือว่าเกิดการติดเชื้อนะคะ เช่นเชื้อราบางประเภทค่ะ ผิวบริเวณน้องชายก็จะมีการอักเสบ เป็นขุยทำให้มีอาการคัน แล้วก็เกาอยู่บ่อยๆ จนเสียบุคลิกภาพ สอง มีอาการปวดบริเวณอัณฑะ ปวดหน่วงๆลงมาที่ขาหนีบ หรือปวดบริเวณก้อนอัณฑะ โรคที่สงสัยนะคะ ก็คืออัณฑะอักเสบ ไส้เลื่อน เส้นเลือดอัณฑะขอด แต่ถ้าหากว่ามีอาการอาเจียนร่วมด้วยนะคะ ก็อาจจะสงสัยนะคะว่าเป็นไส้เลื่อน แล้วมีไส้บิด หรืออัณฑะบิด แต่ถ้าหากว่าปวดผิวหนังระหว่างอัณฑะร่วมกับร่องก้นนะคะ อาจสงสัยว่าเป็นต่อมลูกหมากอักเสบ สาม ปวดลำก้อง เป็นอาการที่เกิดขึ้นในขณะที่ปัสสาวะ ปัสสาวะแล้วมีอาการแสบขัด รู้สึกร้อนแล้วก็เจ็บปวดเวลาที่ปัสสาวะ และถ้าหากว่าปัสสาวะมีเลือดปนด้วยนะคะ ก็อาจสงสัยได้ว่าเป็นโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ แต่ถ้าหากว่ามีเลือดสดๆออกจากลำกล้องแล้วก็ไม่มีอาการปวด อันนี้น่าเป็นห่วงมากค่ะ เพราะว่าสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งบางทีนะคะ อาการปวดอาจไม่ใช่โรคที่ร้ายแรง แต่อาการไม่ปวดนั้นอาจกลับร้ายแรงมากกว่า เพราะถ้าหากว่าเป็นในกลุ่มโรคมะเร็งนะคะ มักจะไม่ค่อยมาด้วยอาการปวด เว้นเสียว่าจะเป็นมะเร็งแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนก็จะเริ่มมีอาการปวด และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้มีอาการปวดลำกล้องปัสสาวะแล้วมีอาการแสบขัดลำกล้องปัสสาวะไม่สุด นั่นก็คือสงสัยว่าอาจมีการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ และสี่นะคะ อาการน้องชายแข็งค้างแล้วมีอาการปวด ลักษณะอาการก็คืออวัยวะนะคะ มีอาการแข็งเกร็งแล้วก็มีเลือดคั่งอยู่ภายใน เกิดขึ้นในขณะที่มีเพศสัมพันธ์ อวัยวะนั้นแข็งเกร็งตลอด แล้วก็มีอาการปวด ซึ่งอาการนี้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นนะคะ ต้องรีบไปหาแพทย์ทันทีค่ะซึ่งอาการนี้นะคะสามารถรักษาได้ด้วยยา หรือถ้าหากว่าบางรายนะคะ มีเลือดคั่งอยู่มากนะคะ ก็อาจจะฉีดยาคลายกล้ามเนื้อ และถ้าหากว่าฉีดยาคลายกล้ามเนื้อแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะใช้เข็มสะกิดเพื่อระบายเลือดออก สาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีอาการแข็งค้างแบบนี้ ก็อาจจะเกิดจากภาวะจิตใจด้วยค่ะ และถ้าหากว่าเป็นแบบนี้บ่อยๆนะคะ ก็อาจจะต้องส่งปรึกษาคุณหมอด้านสุขภาพจิตด้วย ถ้าหากว่าน้องชายนะคะ มีอาการปวดแสบคันมีแผลมีหนอง มีเลือดออก หรือว่ามีอาการอื่นๆนะคะ เช่น มีอาการอาเจียน ท้องเสีย ท้องผูก น้ำหนักลด ขับถ่ายเป็นเลือดนะคะ คำแนะนำสำคัญเลยนะคะ ก็คือควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียด ไม่ต้องอายคุณหมอค่ะ เบื้องต้นนะคะ ก็สามารถไปตรวจกับคุณหมอทั่วไปได้ เพราะอาการเบื้องต้นต่างๆเหล่านี้นะคะ คุณหมอทั่วไปสามารถตรวจรักษาได้ หรือถ้าอาการเป็นมากนะคะ ก็อาจจะส่งปรึกษาคุณหมอเฉพาะทาง เช่น คุณหมอผิวหนัง หมออายุรกรรมหรือคุณหมอศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด หรือปัญหาสุขภาพ inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย